กราบสวัสดีแฟนๆ Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ
Whoa, feeling groggy.
แซมนั่นเองนะครับ ก็มาใน skin แซม หมีเท็ดดี้นั่นเองนะ ราคา 29 อัญมณีนั่นเองนะครับผม โอเค เอาดิ
2, 1.
ฟรับฟรับฟรับ บอกเลยว่า skin เนี่ยราคา 29 อัญมณีแต่ว่ามันไม่มีพวกเอฟเฟกอะไรนะ จากที่ผมได้ดูมาเนี่ย แต่ก็มาเรามาเล่น skin ชิวๆกันไปครับ เอาแล้วอยู่ด้านขวาจังหวะนี้ โอ้โห ไม่มีพลาดพลาดนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับเคลียร์งานโอ้ติด slow ติด slow แน่มึงทำไมอ่ะ ไอ้น้อง เฮ้ย ลีออนจะไปไหนครับฮะผมตามนะเฮ้ยผมตามนะเว้ยเฮ้ยนี่ไงโดน ulti ไปดิล่วงไปเลย เอาสวยสวยสวย
Playtime's over, kids. Undefeated brawler.
ล้อมเดินออกมา อันแน่ อันแน่เล่นเพื่อนเราเหรอเฮ้ยเอ็งเล่นเพื่อนเราเหรอเล่นเพื่อนเราเหรอเฮ้ยเอ็งจะคิดว่าจะรอดเหรอฮะ ฮะเอ็งเล่นเพื่อนเราเหรอฮะ ล่วงไปหมดเลยครับ โอเคครับเก็บเก็บเก็บ มาแล้วมาแล้ว ครับ
Youth of today.
รอจังหวะครับ รอจังหวะอีก3วิก็ชนะแล้วเอ้ยโอ้โหเพื่อนเราแตกเอาดิเอาดิโอ้มาดิล่วงไปหมดเลยครับเก็บ3แบบรอ คนเดียวชิวๆโดดๆ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดักรอเลยผมไม่ต้องไปหาเขาละ ยังไงก็ชนะนะ MVP ไปแล้วมั้ง
Playtime's over, kids.
โอเคครับมาต่อกันเลย พี่มาแล้วน้อง นะ ไหนวะมึงอยู่นี่เหรอฮะมึงจะไปไหนฮะมึงจะไปไหนเฮ้ย มาดิอยู่นี่ไหม เกือบละเอาดิ เอาดิเฮ้ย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 มีการอันติมาว่ะโคเลต แล้วไงครับผมฮิวก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคโอ้เรียบร้อยโอ้โห ตำแหน่งมันดีเหลือเกินว่ะ หมดดงไปดิ ครับ เอาดีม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 าดีเอ้ย ตายว่ะโอ้โห โอ้ มาเอาจะจัดเลยเราดิ ลุยแบบไม่เกรงใจใครเนาะโอ้ยเอาดิ มาดิโอ้โหเก็บหมดครับ จะไปไหน โอ้จะตายละ หลบก่อนหลบไปดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลนี่ไงครับเจอสวนไปดีเรียบร้อยไม่ถึงเลยแต่ว่าเพื่อนเราก็เก็บไปได้นะถือว่าโอเคอยู่ เอาครับจังหวะนี้รอไกลๆแล้วก็ปล่อย ulti ไปแบบหล่อๆครับ กะจะใช้แบบ โดนสองเด้งนะโดนอุปกรณ์เสริมของเราไปด้วยนะแต่ว่าไม่โดนนะเสียดาย แน่แน่เราโอ้โหดิจิตอลดิจิตอลโอ้โหเกือบตาย ไม่เป็นไรครับฮิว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 เราเยอะอยู่แล้ว โอเค รอจังหวะรอจังหวะครับจังหวะนี้ รอเดินมาอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดีอุปกรณ์เสริมตามโอ้โหมันต้องตามแล้วจังหวะเนี้ย มันต้องตามแล้วนี่ไงเก็บไป เอาเฮ้ยเพื่อนเราแตกไม่เป็นไรครับผมเก็บงานได้ผมเก็บงานได้ ชับ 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 แม่มาเอ้ยว้าวว้าวว้าว นี่ไงโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับมาดีเฮ้ย ทำไมมัน easy อย่างวะเฮ้ยถ้วยน้อยๆเนี่ยเฮ้ย MVP โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับ skin นี้ถือว่าดีอยู่นะ29อัญมณีลองไปจับได้นะครับ